ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่พญาโหรานำโชค วันนี้นำเสนอทุกท่านด้วยราศีมังกร ราศีมังกรเป็นราศีที่แบกรับพลังที่มั่นคงดั่งขุนเขา พลังนี้ก็คือวินัย ความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยาน นั่นเอง เมื่อหัวใจของคุณหนักอึ้ง หรือรู้สึกสิ้นหวัง มังกรจะเตือนว่าทุกย่างก้าวที่คุณก้าวขึ้นไปนั้น ล้วนพาคุณสู่ที่สูงขึ้นเสมอ มังกรจะสอนเราว่าการเยียวยาเกิดจากความอดทน โครงสร้างที่มั่นคง และความกล้าที่จะก้าวต่อ ให้พลังแห่งแผ่นดินของมังกร นำทางเสริมพลังวิญญาณ และย้ำเตือนคุณเสมอว่า ไม่มีความฝันใดที่ไกลเกินเอื้อม